นะคะ กระสอบละ 3,500 ก้อนใหม่จอจาน 59 นะ รหัส CF ก้อนใหม่รูนเปลี่ยนรหัสบนจอให้พี่หน่อย CF ก้อนใหม่จอจาน 59 ลูกค้า กระสอบละ 3,500 แล้วล็อตใหม่อย่างสวยพี่หนูบอกเลยเมื่อวานนี้พรีวิวไปกรีดไปนะคะเปิดเช็คงานไปกรีดไปแม่
โอ้โหสวยจัง
จอจาน 59 ค่ะก้อนใหม่พี่คาร์ดิแกนไหมพรมหนานะคะคาร์ดิแกนไหมพรมหนาลูกค้า
3,500
ใช่ ลูกละ 3,500 ลูกค้า 3,500 แม่ ให้ดูงานเลย
หัวสวย
อึ๊บเดี๋ยวหนูขยับ ราวก่อน
ต้องเลื่อน กดแค่แท็กก็พอแล้ว
ขอบไปแล้วแม่ เสื้อขอบไปแล้วลูกเมื่อกี้เลยนะคะ L51 แฟชั่นประมาณกี่ตัวขายาวใช่ไหมคะพี่ประมาณ100เดี๋ยวนะ L51 มันเคยนับอยู่ประมาณ150กว่าตัวค่ะพี่ นะคะ150กว่าตัวลูกค้า ใครรับอันนี้ก้อนใหม่จอจาน59ลูกค้าค่ะส่วนลูกรีวิวรหัส CF ลอลิง20แม่ 3,500 โคตรสวยเลยล็อตใหม่ล็อตใหม่ออกแบบสีสันออกนะทรงน่ารักน่ารักดีมากนะคะถ้าถามว่าต่างกับรุ่นพรีเมียมของป้ายบูยังไงลูกค้ารุ่นของแพนด้าเขายังมีแบบสีพื้น สี น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยสีแนว minimal earth tone อะปนด้วยลูกค้า
ลูกรีวิวไปแล้วนะคะ
รีวิวขายแล้วนะคะตอนนี้ติดลูกใหม่มาได้เลยลูกค้า จอจาน59ค่ะจอจาน59คาร์ดิแกนหนาตอนนี้ไม่มีไม่ได้แล้วลูกค้า ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะต้องมีติดร้านไว้ทุกคนเลย มีติดร้านไว้ทุกบ้านได้เลยลูกค้า นะคะฮูดเปิดเพื่อไหร่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะพี่อาจจะเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะงานฮูดนะคะ ครอบไปแล้วลูกค้าสายเดียวหน่อยได้เลยเดี๋ยวต่อให้เรื่อยๆค่ะพี่เดี๋ยวต่อให้เรื่อยๆนะคะพี่
ค่อยเขียนทีเดียวก็ได้
ลูกใหม่จอจาน59ลูกค้าประมาณกี่ตัวถ้าเป็นเสื้อคลุมไหมพรมอันนี้ก็ตีประมาณ 80-100 ตัวนะคะ ประมาณ 80-100 ตัวลูกค้า ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
โอ้โหกระดุม
ไหมพรมครอบ ยังไม่มีเลยลูกค้า 55L มาน้อยค่ะพี่เพราะว่ามาเยอะแล้วติดปัญหาเยอะแม่มาเยอะแล้วติดปัญหาเยอะแม่สั่งทำเยอะไม่ได้นะคะมันชอบติดงานจีนชอบติดงานนักเรียนมาเยอะพี่ เลยต้องเอาที่โรงงานเขาไหวมันจะกลับไปเป็น step เดิมนี่แหละพี่ก๊อฟ นะคะจะกลับไปเป็น step เดิมเลยมาน้อยแม่ นะคะวัตถุดิบเขาถ้าสั่งทำเยอะๆเขาต้องใส่งานจีนมาด้วยนี้โรงงานเขาแจ้งมาเลย ลูกค้าถ้าอยากได้ของ rare หลังจากนี้ต้องแบบสู้ฟันแล้วนะฟันแบบฟันฝ่าและแม่ฮันเบสบอล นะคะ จอ102อะไรอุ้ยมีลูกค้าพิมพ์รหัสหลักร้อยมาด้วยมันเป็นงานอะไรวะ102ยืดข่าวแฟชั่นโอเค นะคะกี่ตัวอันนี้ประมาณ 80-100 ค่ะพี่ประมาณนะประมาณให้ตัวเสื้อคลุมรุ่นนี้ โอ้โหดูดิแล้วล็อตเนี้ยออกสีดีมากออกแบบน่ารักมาก นะคะออกแบบน่ารักน่ารักเลยลูกค้า 3,500 ค่ะ 3,500 แต่ถ้าใครอยากได้10 ลูก 20 ลูกลูกค้ามี rate ส่งให้นะ มี rate ส่งให้ลูกค้ามี rate ส่งให้ทักมาได้เลยนะคะ 3,500 ลูกค้าตอนนี้ราคายังดีๆอยู่นะลูกค้านะถ้าเกิดว่าเดือนหน้าเนี่ยหนูว่ามีปรับราคาอีกหลายตัวเลยนะคะเข้าช่วงไฮนะแม่โรงงานมีดันราคาขึ้นมาใส่อีกแน่นอนลูกค้า นี่ขนาดแบบดิวราคากันไว้แบบ นานๆเลยนะ <laughs> เขายังแบบว่าขึ้นราคาเลทหยวนมาอีกอะแม่ ขอดูบูธโลลิต้าได้ไหมคะ LR เราเหลือกี่ลูก LR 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 บูธโลลิต้าได้ค่ะพี่ตัวโลลิต้าของแพนด้าสวยนะเขาทำมาให้ดีเลยพี่จับเซ็ตจับอะไรมาไม่อัดก้อนด้วยตัวนี้มาแบบยกลังแบบกันกระแทกกันตำหนิมาเลยอะนะคะ เป็นงานแพ็คแบบ20คู่ตัวโลลิต้าลูกค้า มีใครเอาเพิ่มอีกไหมแม่จอจาน59จอจาน59ค่ะพี่มีใครเอาเพิ่มอีกไหมมีใครเอาเพิ่มอีกไหม นี่ คาวาอี้น่ารัก เนี่ยพวกปกน่ารักเยอะมากลูกค้าปกแบบ ปกทหารปกอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าถ้าใครมาดูรีวิววันนี้แล้วรีบเอานะพี่นะรีบมาเอานะ
นี่สดมาก
CF มาได้เรื่อยๆเลยลูกค้าตัวนี้หนูว่างอยู่30ก้อนสุดท้าย30ก้อนสุดท้ายพี่ใครอยากตัด10ลูกมาได้เลยนะคะใครอยากตัดรอบละ10รอบละ5เอาไปได้เลยลูกค้าเอาไปคัดหัวให้ฉ่ำๆแม่นะคะใครมีแผนไลฟ์สดยาวๆนะแม่ไม่อยากได้ของขาดพอแนะนำให้ตุนไปเลย ตุนไปได้เลยนะคะลูกค้า